I want you anymore, so I want you, and I want you to be my one and all, my one and only. So I want you.
เอาเลยก็เจอกันอีกแล้ว EP 2 มา นี่เป็นน้องสลามใช่ไหม อ๋อ นี่คือแตะเพื่อใช้ skill ธาตุอย่างนั้นเหรอ เอามาลงน้ำไปทำไมเฮ้ย นี่มันลงน้ำไปแล้ว เอ้า เดี๋ยว โอ้อู้ตายเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะจัด วันนี้มาอีกแล้ว
Windblade.
โอ้แรงจัดฮะ ฟัน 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 ฟันเนื้อ ฟันเนื้อ โอ้โห ยังไงต่อครับผม ให้เราไปไหนต่อ อันนี้มีระบบนี้ด้วยนะ เจ๋ง อ๋อ ให้ตี monster ใช่ไหม จัดไป นี่มันยืนให้เราใช้ skill โอเค เอ้า ลงน้ำ อ๋อ ผมไปกดตัววิ่งเฉย
Windblade.
พยายามไม่ได้วะ ไปไหน ไปไหน เดี๋ยวซูมใกล้ ดูน้องเขาน่ารัก มุ้งมิ้งแงะ แตะค้างเพื่อชาร์จพลัง skill ให้รุนแรงยิ่งขึ้น อ๋อ โอ้ my god เจ๋ง เดี๋ยวนะ ลองใช้หน่อย
Windblade.
อู้ แตะเพื่อใช้ท่าไม้ตาย
Be gone! These are the animal powers you got from the Statue of the Seven.
โอ้ ว้าว นี่คือพลังธาตุ
Oh, Paimon's so jealous.
หนึ่ง น่าอิจฉา
Why doesn't Paimon get cool fighting powers?
จัง ฉันเองอยากได้มีวิธีสู้แบบนี้บ้างจังเลยอ่ะ โอเคฮะ เราเปิดกระเป๋ามา โอเค อะไรนะ อะไรเนี่ย เดี๋ยว แล้วไงต่ออ่ะ ไงต่ออ่ะ คืออะไรอ่ะ เสริมพลังเหรอ ไม่มีตังค์ ก็ใช่นี่ก็เสริมพลังใช่ไหม แต่นั่นนะ อ๋อแล้วอะไรเนี่ยไปดู ต้องมีเลเวล 26 ด้วย โอเค อะไรกันนี่ โอเค เดี๋ยวขอทำความเข้าใจ ระบบเกมก่อน สิ่งมหัศจรรย์นะอ๋อ รับของ โอเคนะ อ่าฮะ เดี๋ยว ใครที่ไม่ชอบการแบบอะไรอย่างนี้ก็ข้ามไปก่อนได้นะ นี่คืออะไร แก้ไขวันเกิด ผมเกิด วันที่ 10วันที่ 2มาต่อ อ๋อ หาเล่นกับทีมได้ด้วย เจ๋งอ่ะ หูย สามารถโคออฟกับเพื่อนได้ด้วย เจ๋งเจ๋ง พรแห่งรูปปั้นออก เดี๋ยวนะอ่าฮะ ฟื้นฟูเลือดอัตโนมัติ นี่คืออะไร คือเราทำอะไรได้ อ๋อยอเดินทางต่อ ว่าย น้ำตก นี่คือว่ายเร็วขึ้น ถ้ากดค้างก็จะว่ายเร็วขึ้น นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ คืออะไร หาได้จับปลา ว้าว สามารถกินได้ด้วย แย่คืออะไรอ่ะ อ่าฮะ ลื่นขึ้นเยอะ เราเล่นเกมนี้ไม่ต้องเล่นภาพสวยแล้ว เนื้อเรื่องด้วย มีเนื้อเรื่องมานะฮะ อ๋อ นี่ฮะ เป็นเนื้อเรื่อง เรื่องราวของตัวละครหนึ่งนะฮะ ใต้ฟ้าที่ไม่คุ้นเคย หนุ่มน้อยและสาวน้อย ยืนตระหง่า อ๋อ เดี๋ยว ก็ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องก็ ลองมาโหลดเกมนี้แล้วก็ลองอ่านดูได้นี่ครับผม แต่เราก็เล่นเนื้อเรื่องอะแหละ แต่ไม่ได้แบบ เจาะลึกขนาดนั้นนะ อ่าฮะ สามารถอัพ อะไรอย่างนี้ได้ โอเค เดี๋ยวนะ อ๋อ เอา9อันเลยแล้วกันคืออะไรเนี่ย เสียงพาก อู้
Ha! Ha! Windblade!
วิ่งไปเลย
Drop! Starfall! Ha! Take this! Take, take, take that! Lightning! Shield! Be gone! Ha! Prepare! Shut! From! Ha! Is a I'll keep this close.
อู้ เจ๋ง มีอะไรเนี่ย โอเคฮะ ออกเดินทางกันต่อ อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเยอะแยะ ช่างมันก่อนนะ ช่างมันก่อนนะ เดี๋ยวผมขอ ตัดพับเพียงเรื่องนี้ก่อนนะฮะ โอเค เจอกัน see you again part หน้าจะไป เมืองแห่งลมกัน อู้ อะไรเนี่ย โอ้ my goodness
Wow, what is that?
เฮ้ย
There's something huge in the sky!
มันใหญ่มาก มันยิงอยู่ บนฟ้า
It's heading towards the heart of the forest! We must proceed with caution.
นั่น มัน ทางสวนลึกเลยนะท่าอะไรนะ โอ้ เจอมันด้วย โอเค โอเค แต่เราขอจบ part เพียงเท่านี้นะครับ See you again next round.
I want you anymore, so I want you, and I want you to be my one and all, my one and only. So I want you.